เอฟ โฟร์ ตัวปลอมมันอยู่ไหนวะ
นั่นแหละดิ รอนานแล้วนะเนี่ย
ไหนลองตะโกนเรียกมันหน่อยสิ
เฮ้ย ไอ้พวก เอฟ โฟร์ ตัวปลอมอยู่ไหนวะ
มารับแล้วยังสายอีก ไอ เอฟ โฟร์ ตัวปลอมอยู่ไหนวะ
ตะโกนเรียกขนาดนี้มันยังไม่เข้ามา รออีกสักทีนึง
เฮ้ย ไอ เอฟ โฟร์ ตัวปลอมอยู่ไหนวะ
มึงเข้ามาได้แล้ว เฮ้ย
เฮ้ยไอสุดหล่อสองคน เข้ามาได้แล้วกูรอนานแล้ว
เออ ไม่เรียกตัวปลอมมันไม่เข้า ต้องเรียกไอ้สุดหล่อมันถึงจะเข้ามา
นัดมากี่โมง
นัดมากี่โมงแล้ว
นัดมากี่โมง
ฮะเราไม่มีนาฬิกา อ๋อขอบใจมากขอบใจมาก
เดี๋ยวจะรับไปปรับบุคลิก เอฟ โฟร์ สมัย
ได้ครับ
เข้าใจไหมเราเนี่ยไม่ได้เลยจะเข้าเป็น เอฟ โฟร์ เนี่ยต้องไปเรียนปรับบุคลิก
อย่างนี้ยืนอย่างนี้ทรงอย่างนี้ไม่ได้ต้องไปเรียนมาก่อนนะ
ยืนยังไงยืนให้เขาดู ถอดแว่นให้เท่ ไหนทำให้ดูดิตัวปลอมมันทำได้เท่าตัวจริงหรือเปล่าตัวจริงหรือเปล่า
โอ้ยมาเวตลกแล้ว
อย่าอย่าแย่งงานกู
โอเคโอเค
อย่าแย่งงานกูเออ ทำไมตัวปลอมหลอกกว่าเราวะ
ไม่เป็นไรมันแล้วแต่คนชอบ มันแล้วแต่คนชอบ
อ๋อเผื่อเราชอบแบบแนวตลก
เออมันมีหลายทางมันมีหลายทางกันสมาย
สี่สามสองไป
ทำไมถึงเลิกกับเขาคุณรู้ ทำไม
จริงๆ ตอนแรกก็คิดว่าจะมีความสุขกันดีแต่ว่าพอมาใช้ชีวิตร่วมกันจริงๆ
อ๋อ
เนี่ยเราค้นพบว่าหลายๆ อย่างเนี่ยมันค่อนข้างไม่ตรงกัน บางทีมันทำให้เรารู้สึกอึดอัด
มันไม่ตรงกันเรื่องอะไรบ้าง
เราถามลึกเหมือนกันนะ
เออเรา
พี่ชอดพี่ชอด
ไม่ผมผมทำตามโจทย์ครูอยู่ไงถามทำไม
เป็น เอาค่ะค่ะค่ะ
อ๋อ
ดีดีเอาครูก็อยากรู้
ทำไมเออมันทำไมทำไมถึงมันไม่ตรงกันตรงไหน
อืมทัศนคติหรือการใช้ชีวิตหลายๆอย่างมันไม่ค่อยตรงกันความชอบของเขากับความชอบของเรามันสวนทางกันแต่
อ๋อ
เราก็พยายามจะปรับเข้าหากันแล้วทีนี้มัน การขยับมาหาตรงกลางของทั้งสองคนเนี่ยมันเป็นไปได้ยากก็เลยตัดสินใจว่าคิดว่าแยกทางกันไปดีกว่ามันน่าจะเป็นทางเลือกที่
อ๋อ
work กว่าสำหรับการใช้ชีวิตของทั้งสองคน
อ๋อ
แล้วกลับมาที่เรื่องของพี่กันบ้างอะคนนั้นไปไหนแล้วอะพี่
คนนั้นเหรอตามจริงก็วนมาในกูได้ไงเนี่ย
อืม มันก็อยากรู้เหมือนกันนะคนนั้นน่ะไปไหนแล้ว
ตามนั้นก็คือก็คือไม่ไม่ไม่ได้ติดต่อกันแล้วอืมพอแบบว่าเลิกลากันไปนานแล้ว
ทำไมอะทำไมถึงเลิกกันนะพี่
ฮะ
ทำไมถึงเลิกกันนะ
มันไปกันไม่รอดทัศนคติมันไม่ได้เหมือนมึงเลย
อืมอันนี้เรื่องจริง
อะไรอะไรนะ
อันนี้เรื่องจริงใช่ไหม
ของมึงก็เรื่องจริง ถูกไหม
คิดขึ้นมาเพื่อทำให้รายการมันโฟล์ไปต่อได้
อ๋อเหรอ
นี่ชื่อรายการสาวไส้ให้กากินหรือเปล่าอยากเริ่มรู้สึกเยอะเกินไปแล้วนะ